สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย
เอารถมาเช็ค
เช็คดุเซ็ตดันเหรอกัน
แล้วเขาโทรนัดมาโทรว่าฟรี
อ๋อ
ฟรีอะไรมาเลย
เช็ค <laughs> พอฟรีแล้วมาเลยนะคะ ทำไมไม่ใส่แมสอ่ะ
ใช่อยู่เด้อ
ทำไมไม่ดึงขึ้นนะ
น่าจะรู้นะ
เป็นอย่างนะจริงจังนะ
หารายชื่ออยู่
โอ้นี่มีแต่แบบ เอ็นหน้าบุ <laughs> ถ้าจะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่นะ เป็นบ่าวเบียร์หน้าบุ
เป็นง่ายอยู่แล้ว
ตอนนี้นะคะก็เอารถมาเช็คเพราะว่าเราเพิ่งไปซื้อไก่มาเสร็จนะคะ แล้วก็เช็ครถเสร็จแล้วก็จะไปจ่ายค่าประกันรถ นะคะ เราจากสิได้เมื่อ ว่ายังบ่ได้กินข้าวเลยนะ
โอ้บ่มีหวยกินข้าวแล้วนี่
คือหิวข้าวเดี๋ยว
มีกินข้างนอกบ่มีไปแทงเมืองหลังข้างเช้า ย่างไปบ่
บ่ มันบ่มีหยังขายเด้ แถวนี้นะ คือได้เข็นรถ <laughs> อะไรก็มี ตอนนี้เราก็อยู่ที่โตโยต้านะคะ เอารถมาเช็คระยะ เดี๋ยวรถคุณติ๋วกับซิเจเช็คระยะ1,000 โลแล้ว ลืมเบิ่งแม้ว่ามันจักโลละแต่ยังบ่ฮอดหรอก เพราะว่าขี่ไปแค่โรงเรียนแล้วก็กลับ เพราะว่าเหตุผลที่มันแบบใช้กิโลเยอะคือเฮาเมือบ้าน รอรอรอนะคะ <laughs> แล้วก็นั่งรอกัน นั่งเล่นไป เมื่อเช้านี้ก็ทำนั่นทำนี่ หลายอย่าง วันเสาร์วันอาทิตย์ มื้อนี้เป็นแบบว่าแดด แดดแดดนะคะบ่ฮู้ว่า ฝนสิตกคือบ่ คนเยอะมากเลยมื้อนี้นะ คนมาเช็ครถเยอะมาก ดูก็ มานั่งรอกัน สมบัติพัสถาน หน้าหอมหลัง โอเคนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอก่อน ขอบคุณที่ให้การรับชมจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ครูติ๋วสาวบ้านนาเด้อสวัสดีค่ะ